ต่อรอบที่สิบสองกันนะครับ อัปเกรดยุทโธปกรณ์กันนะครับ จะได้อัพไหม ได้อัพเว้ย ความเสียหายเพิ่มความเสียหายของการโจมตีโอเค จำเป็นมากสำหรับ El Diablo ไปไหนต่อบอกด้วย รอบที่สิบสองมา โอ้โห เยอะไปหมด เยอะจริงๆ แม่งเอ็กซ์ต้าเยอะมากเลยอะ ตัวประกอบเต็มไปหมดอือหือ ใจเย็นๆใจเย็นๆตัวนี้มา ปล่อยซุปเปอร์โนวาเฮ้ยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน ไอ้ส้นตีนนี่ต้องรีบๆสู้เลย โอ้โห เยี่ยมมาก เฮ้ยมานี่เร็ว ใจเย็นๆโดนในหานี่ตายทันทีเลย แดกก่อนเอ้ยก่อนที่มันจะระเบิด โอ้โหมาอีกแล้ว ไอตัวส้นตีนมาอีกแล้ว เร็ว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  คนไฟลุก คนไฟบิน อีจัดไป เอาไปแดกก่อนเออเอาไฟไปกินซะ อือหือ อยู่ข้างในไม่ได้ต้องออกมาข้างนอกอ่ะ สิบสองรอบผ่านไป มาต่อรอบที่สิบสามกันครับ Suicide Squad เหมือนมันวนอยู่แค่นี้แหละ แต่ศัตรูมันจะมาเยอะขึ้นประมาณนั้นน่ะ ไปที่ตรอก แล้วก็เดินไม่ได้ดูเลยกู เดินย้อนไปง่ายกว่า อย่าไปตรง นั้นเลย ทางใต้ดินน่ะ นี่ไงมาแล้วอือหือ โอ้ไอตัวส้นตีนนี่มาแบบ ไม่มีปีไม่มีคุยกูเอาเลือดก่อนเออ นี่มานี่มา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 พี่ โอ้ยดีมากให้เลือด ให้เลือดดีมาก แหม เยี่ยมยอด โอ้ยใจเย็นเว้ย ใจเย็นเว้ยค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ค่อยๆพูดค่อยๆจา โอ้ยเผาทั้งนี้เผาทั้งนั้นเผาทั้งนู้น โอ้ย โอ้ย แม่งฮุกขวามาเลย ไอ้ใจเย็นเว้ยไฟกูหมดใจเย็นเดี๋ยวพึ่ง ไฟหมดไฟหมด โอ้ยโหย หัวไม้สต็อป ไม้อะไรนะ เขาเรียกว่าไม้นี่ โอ้โห กูว่าซูเปอร์โนวาง่ายกว่า พูดเลย <laughs> เอากันตอนนี้ ได้เลือดมาแล้ว โอ้ยใจเย็นเว้ย อือหือ แม่งมาจากบางระจันไงวะเนี่ย โอ้โหโดนหวด ขอพี่เอาเลือดก่อนเออ ต้องต้องวิ่งวนต้องวิ่งวน เนี่ยเสียดายไม่ได้เลือดอะ รอบสิบสามผ่านไปครับ Lucky Number ต่อรอบที่สิบสี่กันนะครับผม อัปเกรดยุทโธปกรณ์ จะได้อัพไหมอ่ะ อ่าเยี่ยมทัน reload เวลา เพิ่มขนาด คลิปและสำรองไฟ อันนี้แล้วกัน ต้องลองกันดู นี่ Harley Quinn ก็ วิ่งไปวิ่งมา ตรงไหนแล้วครับ นี่โหมาแล้วนี่ไง ไม่ต้องอะไรเลย โอ้โห มาเยอะมากเลย ก็อยากปล่อยนะ ปล่อยเถอะซุปเปอร์โนวากูว่า เดี๋ยวจะไม่ทันการเอา ถ้าไม่ปล่อยตอนนี้จะปล่อยตอนไหน จริงๆ จัดไป ไฟบิน คนไฟบิน โอ้ยเสียดายเกมนี้กระโดดไม่ได้วะ โอ้โหแม่งมาเต็มเลย ใจเย็น ซุปเปอร์โนวาโอ้ยเอาเลือดก่อน อืมเกรียมเกรียม เกรียมเกรียมเห็นเห็นเกรียมกันแบบอือหือ ใจเย็นเว้ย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  ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้โหเป็นไง เหลือตัวเดียวใช่ไหมเออดีมาก เราที่สิบสี่พันไปแล้วครับ ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้ว แปดพันสี่แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบ ต่อรอบที่สิบห้า จัดไป ยุทโธปกรณ์อยู่ที่ตอก แม่งก็รอที่ตอกนั่นแหละ โอ้โห ซัดไปก่อนไหมเออ นี่ ก็ต้องซัดไปก่อนนะ โอ้โห มาอีกแล้ว เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมด ไอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่อยู่นี่น้อง เอาเอาไปแดกอีกทีซุปเปอร์โนวาโอ้โหเลือดเต็มเลยว่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากมันต้องแบบนี้ จะได้อยู่กันยาวๆ ถ้าพี่มาให้เลือดผม ผมก็อยู่ได้ไม่นาน ผมพูดเลยอืม อีกทีซุปเปอร์โนวาอีกรอบนึง ได้อยู่ ไปกันต่อครับรอบที่สิบหก ไม่เปลี่ยนสมาชิกแล้ว El Diablo เนี่ยแหละ work สุดแล้ว เพิ่มอะไรดี ความสามารถพิเศษเพิ่มความเสียหาย เพิ่มความเสียหายการเพิ่มความเสียหายการโจมตี ความสามารถพิเศษ อันนี้แหละ ดีสุดสำหรับ El Diablo เพื่อนมาแล้ว รอบที่สิบหกจัดไปครับ อือหือ ไม่เห็นไม่เห็นหลังนี้เออนี่นี่ โอ้โห แม่งมา ทุบข้างหลังกู แดกไปซะเออ นี่ ไฟมาทางนี้ พี่อยู่นี่ จัดไป มีรถก็เหมือนไม่ได้ช่วยอะไร เออเผากันไปเผาเผา เผาไปเลยเผาไปเลย เอาอย่างนี่กินไป ซุปเปอร์โนวา ยังมีรอดอยู่ไหม ได้อยู่ อือหือ นี่ Harley Quinn เก็บหมด ไฟผมยังช่วยได้อยู่ รอบที่สิบหกผ่านไป แล้วมาต่อรอบที่สิบเจ็ดกันนะครับ มาเป็นแบบ Left four Dead อะ แหงมาแม่งมาสักคอมกระตุกเลย ไปไหนต่อวะเนี่ย ทางนู้นโอ้โหไม่ทันอีกแล้วเห็นไหม แดกไฟอีกแล้ว ไหม้กันอย่างเดียวตอนนี้ โอ้ยไอตัวเฮี้ยนี่มาอีกแล้วอืม โอ้ยมันไม่ตายว่ะ ใจเย็นๆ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 อืม เฮ้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย ใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ โห ใจเย็น <laughs> ถอยหลังอย่างเดียว ถอยหลังปล่อยไฟ โอ้โหไม่งั้นไม่รอด มา ว้าว ไอตัวส้นตีนนี่มาอีกแล้ว โหยโดนอ๋อโดนตรงนี้ ถึงว่าทำไมเลือดหวดเลย โอ้โห ทันไหมอ่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เกือบไปแล้วเกือบตายไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้ตัวไฟ ตัวถือแก๊สต้องเล่นตัวถือแก๊สก่อน นั่นฮวบนี่ซุปเปอร์โนวา เยี่ยมมาก อีกนิดเดียวจะสิบแปดแล้ว ทันเปล่าทันเว้ย ว่าเดดช็อตช่วยได้ ไอ้ผ่านเว้ย ผ่านรอบที่สิบเจ็ดแล้วไปรอบที่สิบแปด